กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กดติดตามและกดกระดิ่งและก็คอมเมนต์หนึ่งมาเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับเวลามีข่าวดีๆเนี่ยคลิปใหม่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะครับถ้ากดติดตามกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้เป็นข่าวที่เรียกว่าด่วนและสำคัญมากๆสำหรับยุคโควิดที่ใครหลายๆคนตกงานจะได้รับเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรับถึง สาม เดือนนะครับมีวิธีการสมัครลงทะเบียนยังไงมาดูกันนะครับ สำหรับข่าวนี้จาก Bright ที วี นะครับบอกว่าจะมีการจ่ายเงินจากประกันสังคมนะครับรายละเอียดนั่นก็คือนายทศพลเลขากรรมาธิการสำนักประกันสังคมได้เปิดเผยว่า โรคโควิดนะครับแพร่ระบาดระลอกใหม่เนี่ยมีการระบาดมากขึ้นรัฐจึงมีคำสั่งปิดสถานการณ์ หรือสถานประกอบการต่างๆที่ได้รับผลกระทบชั่วคราวนะครับทำให้ประกันสังคมเนี่ยมีกฎกระทรวงการได้รับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเกิดจากเหตุอันเกิดจากโรคระบาดติดต่อนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องด่วนนั่นเองนะครับจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมผู้ประกันตนจะได้รับสิทธิ์จะต้องเป็นลูกจ้าง ที่มีเงินสมทบ หก เดือนใน สิบห้า เดือนนะครับจึงจะเกิดสิทธิ์รับเงินกรณีว่างงานนะครับจุดนี้นะครับสำคัญนะครับแต่ไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงานเนื่องจากต้องกักตัวหรือเฝ้าระวังการระบาดของโรคนะครับหรือไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างต้องหยุดกิจการไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน เนื่องจากทางราชการมีคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวเพื่อป้องกันโรคระบาดไม่ให้ติดต่อ ตามกฎหมายว่าด้วยโรคการติดต่อนะครับโอเคนั่นก็คือจะทำให้เราเนี่ย ได้รับผลประโยชน์กรณีว่างงานทดแทนเป็นอัตราร้อยละห้าสิบ ของ ราย ค่าจ้างนะครับผม อ่าโอเคซึ่งอ่าแล้วแต่กรณีนะครับ รวมกันไม่เกิน เก้าสิบ วันนั่นเองนะก็คือประมาณ สาม เดือนนะครับผม ซึ่งมีวิธีการดังนี้นะครับจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมเป็นต้นไปนะครับ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับลูกจ้างนะครับจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์เพื่อกรอก แบบคำขอประโยชน์ทดแทนสปส สอง ศูนย์ หนึ่ง ทับเจ็ด นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเดี๋ยวผมจะสอน เข้าไปยังเว็บไซต์นั้นด้วยนะครับสักครู่นะครับส่วนข้อที่สองนะครับอ่ะขอเน้นย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วนำส่งนายจ้างขอเน้นย้ำเรื่องเบอร์โทรศัพท์และเลขที่บัญชีธนาคารที่ถูกต้องนะครับห้ามผิดนะครับ อย่างที่สองนะครับนายจ้างมีหน้าที่ดำเนินการยื่นขอรับสิทธิ์ว่างงานในระบบ e-service นะครับ ขั้นตอนอ่าก็จะมีการบันทึกลงข้อมูล e-service นะครับหลังจากนั้นรวบรวมแบบคำขออ่า ที่ได้รับบันทึกในระบบ e-service นะครับอ่า เมื่อทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะถึงขั้นตอนรูปแบบดังนี้นะครับ เราจะเห็นว่าลูกจ้างเนี่ยจะทำเพียงแค่สองขั้นตอนนั่นก็คือ เข้าไปเว็บไซต์ไปดาวน์โหลดเอกสารมาแล้วก็กรอกแบบคำขอนะครับให้เรียบร้อย หลังจากนั้นยื่นให้นายจ้างนะครับนายจ้างก็จะต้องรวบรวมแบบคำขอทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปบันทึกใน e-service ในข้อที่สามนะครับ เมื่อบันทึกเรียบร้อย ต่างๆเรียบร้อยนะครับนำส่งให้ประกันสังคมเช็คให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ภายในสามวันทำการนะครับ จะระบบจะเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดผิดถูกยังไงเนี่ยเขาจะมีการแจ้งนายจ้างต่างๆเข้ามา และเมื่อทั้ง process เนี้ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เงินจะเข้าภายในบัญชีลูกจ้าง ไม่เกินห้าวันทำการนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ไม่เข้า โดยที่นายจ้างเรามีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วให้โทรสายด่วนไปที่ หนึ่งห้าศูนย์หก เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญสำหรับลูกจ้างนะครับ ส่วนนายจ้างอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลก็สามารถแจ้งข้อมูลนี้ให้นายจ้างทราบได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าผู้ประกันตนที่จะได้รับเงินเนี่ยจะต้อง มีเงินสมทบ หก เดือนใน สิบห้า เดือนแล้วนะเท่านั้นนะครับอ่ะต่อไปมาดูวิธีการดาวน์โหลดกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หลังจากนั้นเข้ามาเมนูดาวน์โหลดนะครับผม อ่าหลังจากนั้นเลื่อนมาด้านล่าง แบบฟอร์มกรณีว่างงานนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับให้กด แบบคำขอรับผลประโยชน์กรณีว่างงานจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วก็เขียนเอกสารแล้วส่งให้นายจ้างนะครับ หลังจากนั้นนายจ้างจะดำเนินการในขั้นตอนต่อๆไปให้เขาติดต่อกับทางประกันสังคมเองก็ได้นะครับ มีเบอร์สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก นั่นเอง โอเคนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และคอมเมนต์หนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ดีๆ รีบไปทำด่วนเลยนะครับ ได้เงิน ห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม เดือนเลยนะครับสำหรับคนที่ตกงานสำหรับวันนี้ไกด์นุกลุกทุกงานต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีครับ